ไงวะ
ดูผู้คุมอะไรไหมเนี่ย หรือว่ามันต้องดูวะ
เดิน ออกข้างหลัง โอเค
งานดีดึงอันนี้เก็บ
Ah, it's disgusting.
อ่านเหรอ
ถ้าหันมาปุ๊บเจอผู้คุมยืนอยู่นี่หาเลย
<laughs>
อืม
ปีน
ขวาร้ายซ้ายดีขวา
ไป
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ก็ต้องซ้ายเถอะนะ
มี พัดลมอ่ะ ชิวจัด ไปไหนได้บ้างวะ
อันนี้ก็ตัน
ไม่ได้
เนี่ย
ลงตรงนั้นเหรอ เฮ้ย กระโดดเหรอวะซี
กระโดดยังไงไม่เห็นมีปุ่มอะไรเลย
นั่นน่ะสิ ต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลย
อ่าพัดลมล่ะ เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้คืออะไรอ่ะ
สายไฟเหรอ
Leo, I need some help here.
ปีนเหรอ
ต้องการ
อ๋อต้องต้องสองคนว่ะซี ดึงช่วยกัน
มึงท่อแป๊บอ่ะ
อ๋อเอาไป
Finally, something to stop the fan with.
งัดตรง พัดลมสินะ ใช่ป่าวะ
อ๋อให้พัดลมมันหยุดหมุนใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็ลอดผ่านไปอะไรเงี้ย
เอาเหล็กไปดักพัดลมอ๋อ
เสียงไม่ดังเหรอวะ
Quickly, go through.
เฮ้ย เฮ้ย
แกล้งไม่ไปได้ไหม
มันงัด
Hold it!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซีต้องไปก่อนซีต้องไปเร็วๆอันนี้คือดันอยู่ไม่งั้นพัดลมจะตัดขาดครึ่งแน่ใช่
God damn it! Do you see a way to shut down the fan?
ปะ
ไม่คุยต่อเนี่ย
แล้วก็ยังไงต่อ
Can you help me with this door?
อันนี้ไม่ได้วะ
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อซีต้องไปหาอะไรมาฝั่งนั้นแน่เลย
วงจรเหรอ
โอ้ปิดไฟถอดสายไฟ
เช็ดแค
All right, shut down. Come on through.
เยี่ยมเลย
เข้ามาเลย
ไป
ใช้จอยแล้วมันวิ่งยากว่ะ
โอเค
นี่แล้วก็แล้วก็ตัวนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
I can't do this alone.
สองคนเหรอ
โอเค
อ๋อต้องกดค้าง
cutscene
It's a long way down.
โอ้โหลึกเป็นบ้า
Yeah.
ใช่
You're gonna need something to get down there. Yeah, we do.
ต้องหาอะไรมาเพื่อลงไปข้างล่างให้ได้ เชือกสินะ
Hold on.
เดี๋ยวกันนะ เห็นอะไรเหรอ
Over here.
ทางนี้
แต่ยานความเป็นโจรเนี่ยเนาะไอ้เหี้ยสายตาดีกันทุกคน
Check this out.
What are you thinking?
คิดว่าไง อ่ะ
I'm thinking sheets.
อ่าฮะ
All right.
น่าจะไป ได้ใช่ไหม
And here.
Okay. We need to find a way into this room. Once we do that, we can get the sheets in here.
Sounds easy enough.
ได้
Problem is, they don't allow inmates in there.
อืม
You think we can sneak in somehow?
Yeah, but we're gonna need to get a hold of a laundry cart.
โอ้โหมันเป็น เหมือน
Once we have the cart,
โรงงานผ้าเหรอ ของนักโทษเหรอ
one of us has to hide in it.
เออ
Then what?
The guard will inspect it
หนึ่งในเราสองคนจะ ต้องแอบอยู่
and then bring it to the back room.
ข้างใน
What do you mean they're gonna inspect?
ข้างข้างข้างในไอ้คนขนผ้าเนี่ย
Don't worry about it. They don't look too hard.
อ๋ออย่าบอกนะว่าแอบอยู่ในนี้เหรอ
เห็นเค
As long as we're covered in some sheets, we should be fine.
ฮิตแมนปะเนี่ย
ต้องเข้าไปแอบในนี้เหรอ
Okay.
นึกว่าเล่นฮิตแมน
โอ้โห นี่แหละต้องเข้าไปแอบในนี้เพื่อที่จะ เนียนๆเข้าไปตรงนั้นใช่ไหม อันนี้คือวันถัดมาแล้วก็คือ ก็คือแบบเมื่อเมื่อคืนเราใช่เมื่อคืนคือเรา
อ๋อมัน skip ให้เลย
ทำ กันแค่นั้นใช่ไหม
โอเคกูต้องทำอะไร
Gain access to back room ต้องหาทาง เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
เครื่องซักเหรอ
ฮะ เข้าไปแอบในนั้นเหรอ คืออะไรวะ
ลองหาคุยกับคนดิเผื่อมันบอกอะไร อันนี้คืออะไรอ่า
ต้องเอาผ้ามาใส่อันนี้หรือเปล่า
แต่เครื่องเหรอ ลองดูไหม
น่าจะน่าจะใช่เพราะว่ามันกดได้อะตรงเนี้ย ดูลองดูที่อื่นก่อน
<laughs> ซักผ้า simulator
อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยอันนี้ก็เปิดได้นะ นั่นไงเหมือนจะเอาเข้าไปได้ปะ
ซักผ้า simulator เอามันก็ปั่นเนี่ย คืออะไรต้องรอเหรอ ลองคุยดิ
ต้องรอไปพร้อมกับ ผ้าแน่เลยวะคือแอบเนียน
Sure it's clean by now.
ไปพร้อมกับผ้า
Not clean enough.
อันนี้ก็ต้องมา หยิบผ้าเหมือนกัน
You sure?
Yeah, dirt leads to germs. Germs leads to disease.
โอเค
Disease leads to death.
เหี้ยมันฟังดูโหดร้ายจังวะ มึงโอเคไหมเนี่ย
แบบ
You okay?
Yeah, man, I just gotta get rid of this dirt.
แบบถ้าถ้าจำนวนผ้าเต็ม แล้วมันถึง
You know, dirt leads to germs.
จะ เอาใส่ถังอัน นั้นไปหรือเปล่า
Germs leads to disease, and disease leads to death.
You're definitely not okay.
ไมเคิล สกอฟิล อันนี้คือต้องถืออันนี้คือต้องไปเครื่องไหนวะ
เดี๋ยวนะ
ไม่มีเครื่องไหนว่างแล้วนะ
ลองสำรวจดูก่อนมันมีหลายห้อง
Hey.
Hey.
I need a laundry cart.
Oh, can I have your number, please?
นี่ไงนี่ไงอันนี้อันนี้
ต้องการเลข
That's rules and regulations. Nothing I can do about it.
It's just a cart, man.
I need your name and number.
โอเค
การเลข
คุยกับไอ้พวกนี้ได้อ๋อ
เออ
ต้องกดสวิตช์ให้เครื่องทำงานก่อน อ่ะฮะ
You sure I'm not on the list?
What's your name again?
ไม่มีชื่อกูจริงเห
Leo.
นี่
รอ
Uh,
มีผ้าตรง
Look closer.
นี้
it's not here.
นี่ไง
เอ้า
Uh, get over here,
ทำไรอะ
idiot.
ไปนอนพักก่อน
Now let's get that cart.
กูต้องเอารถ กูจะเอารถนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่นี่ อันนี้เครื่องนึง
นี่ไงนี่ไงรถอ่ะ
อ๋อ นี่คือแอบ แอบเนียนในนั้นใช่ไหม
อ๋อแล้วก็เหมือนอ๋อแล้วก็แล้ว
แล้วก็ให้คนมามาดันหรือเปล่า
แล้วก็เอาผ้าแล้วก็เอาผ้ามาบังปะใช่ไหม
อ่าใช่ เดี๋ยวหยิบผ้าก่อนทางนั้น
งั้นช่วยกันหยิบเอ้ยต้องงั้นก็ต้องมีคนแอบก่อนใครอยากเป็นคนแอบ
นั่นแหละสิ
เออ
ใครก็ได้
เสียสละครับ
เดี๋ยวลอง
ผมเสียสละครับ
อย่างเงี้ยเหรอ
It smells like shit in here.
Shh, keep your voice down.
นี่ไง
Sure, but it smells really bad, man.
อันเดียวไม่น่า พอ
Really bad.
เออ
Just suck it up and keep quiet.
เออเงียบๆไว้
Yeah, yeah, yeah. But still, the smell, man.
Shut up.
แค่ต้อง
เดี๋ยวหามา เดี๋ยวหามา
ซักผ้า simulator
Hurry, put in more sheets.
สองผืน
เร็วเข้า
ต้องกี่ผืนอะ ลืมพอลืมพอหมดหมดนี่เลยปะสามผืนสี่ผืนอะ
นั่นแหละสิ เออ มีเยอะนะเนี่ย
อย่างนี้ผ้าไม่ได้ซักงี้ผู้คุมมันไม่สงสัยเหรอวะ
เออ หรือว่าเราต้องไปหยิบผ้าจากเครื่องวะ
Okay, we're all set. Cover yourself.
ได้แล้ว ได้แล้ววะ
ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้
โอเค ไป เนียน เนียนหรือเปล่า เนียนหรือเปล่าไม่รู้
เอาผ้าปิด
อ๋อถ้าถ้า ถ้าเจอคนก็ให้ปิดแบบนั้นใช่ไหม ให้แอบใช่ปะ
ปิดตลอดก็น่าจะโอเคกว่าใช่ไหม
ถ้าเจอผู้คุม ก็เข้าไปในนั้นสินะ แต่เหมือนตรงนั้นมันจะมีอีกทางหนึ่ง เข้าไปตรงนี้สินะ ใช่ป่าวะ หรือเข้าไปไม่ได้แฮะ
ถอยหลังเหรอต้องเข้าทางนี้แหละมันมีทางเดียวอ่ะ
เออ บังคับยากเลยดิ โอเค นี่ไง อ่า
ปิดก่อนถ้าเปิดผ้ามาเนี่ยคือ
มันตรวจมันตรวจ
อย่านะ
มันตรวจ
Okay, see what we have here. All right, looks good.
อ้าวเฮียดูดีเฉยผ้าไม่ได้ทันได้ซักเลยเฮีย
เอ้า เนียนเฉย เนียนเฉย
Okay.
กูงงเลย
Time to get rid of that guard now.
เออฮะแล้วเราก็
อันนี้อัน
เฮ้ยผู้คุมอยู่ตรงนี้
อันนี้คือออกมาได้แล้วปะ
คุยได้
What are you doing? Get the hell back to work.
ยังยัง
ทำอะไรวะถอยไป That machine is broken เครื่องไอ้นั่นพังเครื่องนั้นพัง
But there's a problem with the washing machine over there.
เออไปไปดูหน่อย
Oh, yeah? What's the problem?
It's, uh, broken. I don't know.
มันพังไม่รู้เหมือนกันน่ะใช้ไม่ได้
Hmm. Doesn't look broken. Stop lying.
มันดูไม่ เหมือนพังนะอย่ามาโกหกกลับไปทำงาน
Get back to work.
อุ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยมันไม่เชื่อว่ะมันไม่เชื่อว่าเครื่องนั้นพังว่ะหรือเราต้องทำไงให้เครื่องนั้นพังวะ
Hey, you think it's okay, what he just said?
What'd he say?
He said something about your mother, and let me tell you, it wasn't pretty.
เฮ้ยต้องหล่อย พวกนี้ต่อยกัน
Hey, hey, asshole. You talking shit about my mom?
I don't give a shit
The
<laughs>
about your
fuck you say to me?
มันด่าแม่มึงอะ
fucking mom.
Come on.
I might be able to
เฮ้ย
Come on,
climb this with
เอาดิ
get him up. Come on,
Vincent's help.
you little bitch.
มาเลยลูกกะลี
I might be able to climb this
เออ
What the hell?
with Vincent's.
เฮ้ยต้องทำให้มันชุลมุน วุ่นวายว่ะ
First time I've seen someone smile in here.
Yeah, it's because I'll be a free man this week.
That's great.
It is.
เอ่อ any family outside any family outside มีคนมีเพื่อนอยู่ข้างนอกไหมเฮ้ยยังไงวะกดไม่ได้โอเค กดผิด
You got any family on the outside?
Nope. I'm just gonna get drunk and hit up the strip clubs.
เอ้า
But I'm guessing you can't do that.
Hey!
อุ้ย
You're not allowed in here!
จะบอกว่าต้องเตือนใหม่อ่ะคือห้ามมันให้มันเห็นเหรอคือนักโทษมันควรควรที่จะต้องไม่มาอยู่ในนี้เหรอโอเคเข้าใจละ
ฮะ อะ โอ้ใช่น่าจะต้องใช่ก็ต้องใหม่เอาใหม่สินะใช่ไหมแต่เมื่อกี้เราต้องทำให้พวกนี้มันต่อยกันแล้วก็มาบอกผู้คุมว่าพวกนี้ต่อยกันจะ ได้
I might be able to climb this with Vincent's help.
ผู้คุมก็จะเดินออกมา แล้วเราก็จะไปเข้าประตูตรงนั้นได้หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งคือทำให้เครื่องอันนี้พังมีสองทาง
ก็เราเออยัดอันนั้นลงไปแหละ
ใช่เอานี้ลงไป
<laughs> แล้วก็ปั่น <laughs> ทีนี้ก็พังจริงๆละกูไม่ได้โกหก
เอออันนี้คือพังจริงๆแล้วอันเนี้ยคือมีสองทางเลือกทำให้พวกนั้นต่อยกันแล้วก็ทำให้เครื่องนี้พังเฮ้ยมันทำพังได้กี่เครื่องเนี่ยมันจะได้เครื่องนี้เครื่องเดียวงั้นวางนี้ทิ้งไหมอืมอันนี้ก็มีอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปเลยได้หรือเปล่าวะหรือจะวิธีเดิมเอาผ้าไปใส่ตรงนั้นเหมือนเดิมมันก็เนียนอยู่นะใช่ป่ะเอาผ้าไปใส่อ่ะ
เออ
เนี่ย
ละ ผมเปิดประตูให้ละ หรือต้องเปิดเลยวะ เปิดเลยเป็นไรปะวะ แอบก่อนละ
อันนี้คือเราจะยังไงอ่ะคือเราเริ่มใหม่เลยเหรอหรือว่ายังไง
ต้องต้องไอ้นี่ ต้องดึงนักโทษ ต้องเอ้ยต้องต้องดึงผู้คุมแล้วก็รีบวิ่งมาที่ประตู
อ๋อนี่ไงนี่ไงเปิดเครื่องตรงนี้ให้เครื่องมันพัง โอเค แล้วก็ไปบอกไปบอกผู้คุมว่าเครื่องนี้พัง
The hell?
ไปไป
Broken again?
พังอีกแล้ว
พังอีกแล้วเหรอ
Doing to these machines?
โอเคพังแล้วพังแล้ว
มาที่ประตู
แล้วก็ไปที่ประตู อ่า โอเค
เอาละ stealth
เอาละ
เอ่อ ต้องไปทางไหนวะทางนี้ทางนี้ ปะวะ
ต้องเข้าไปหลบในเครื่องอันนี้ไอ้นี่อีกไหมเนี่ย
ไม่ต้องรอ
There's the vent. Now we need to put
อันนี้
อันนี้
the sheets into it.
คืออะไรอ่ะ บูทกันขึ้นไป
Come on, hand me some sheets.
Yeah, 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 I'm coming.
แล้วก็ต้องเอาไอ้นั่นมันยื่นให้
เอาอะไรยื่นอ่ะ
สเตลชีสชีสคืออะไรวะ
งั้นลงมาก่อนงั้นลงมาก่อน ต้องแสดงว่าเราต้อง stealth ไปในห้องนั้นก่อน
เพื่อไปเอาชีส ชีสไอ้นี่คืออะไรอ่ะ แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่ stealth ไงวะ กาดเต็มเลยอ่ะ เฮียแล้วกู stealth เก่งด้วยไง
อ๋อต้องเอาถังอันนี้ไปหรือเปล่าเนี่ยมันเขียน
หรือผ้า
ถังอันนี้คือคือชีสเว้ย
เอ่อ
ต้องปีนขึ้นไปแล้วก็เหยียบถังนี้หรือเปล่า
อ๋อผ้า เอาผ้า ลองลองลองขึ้นไปใหม่
ต้องวางผ้าไปก่อนหรือเปล่า
เดี๋ยวไม่ได้หยิบผ้ากูไม่ได้จะเอาผ้า ชีสมันแปลว่าผ้าวะไม่น่าใช่
อ่ะ
Give me some sheets, will you?
อ่ะ
Yeah, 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 I'm coming.
โอเคเดี๋ยวลองมายื่นดิอ่า
นี่ไง อ๋อ
ต้องเอาเยอะกว่านั้นว่ะ
โอเคมีไม่อั้นตรงเนี้ย ไม่มีบอกไม่พอเบิกอะ
อ๋อเพื่อจะไม่ให้มีเสียงหรือเปล่าหรืออะไรวะหรือเราจะเอาไปทำอะไรวะเนี่ย เอามาอีก สามอัน
อ๋อแล้วก็
อ๋อเอาผ้าเอาผ้าเพื่อไปคืนต่อไปสินะ รอไปตอนกลางคืนอีกครั้งสินะ นั่นไง เราก็มาอยู่ที่ตรงนี้
ลงก็ไม่หมุนไม่บ่นร้อนกันบ้างเหรอ นี่คือเสียงหิ้วแบบปกติเหรอ หิ้ว
All right.
ใครถามวะ
มีตอนไม่เสียงปกติด้วยเหรอ
Yeah.
ใช่มีตอนเล่น roleplay อีก
Let's hope so.
อ๋อ
เสียงหนึ่ง
หิ้วไหนวะ หิ้วไง
Not a fan of heights?
หิ้วเอง
Not really.
Let's hope these sheets will hold together then.
อ๋อผ้ามาต่อเหรอ
อื
Well, what do you mean?
มพามาต่อเพื่อทำเชือกอันนี้นี่เอง
Well, it's sheets, not a rope. You never know.
Oh, shit.
หิ้วไงจำหิ้วไม่ได้เหรอ
ผ้าสามอันทำไมไม่ได้ยาวขนาดนี้ โอเคตรงนี้มีเอ้ยผู้คุมเดินผ่านว่ะ ตรงเนี้ย
อ่า ลองไปข้างหน้าก่อน อุ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
งัดสองฝั่งหรือเปล่า
ฮิวโก้หน้ากลมผมยาว จ้องตาโอ้โหสาวบางโพนั่นโก้จริงๆใช่ไหม อะไร
You ready to get down there?
Really? It's pitch black. We need a light.
Ah, fuck it. I'll go first. No!
โอ้ยเหี้ยโดนเหี้ย
โอ้ยเหี้ยไปก่อนเลย เป็นไรไหม ต้องการไฟฉายวะ
ต้องการ
Yeah.
บอก
Can't see shit down here.
ไฟฉายเหรอ
จริงๆมันต้องมีก็ได้นะกูก็มองเห็นอยู่แล้วเนี่ย
flashlight นี่ไง flashlight เห็นละ
โอ้ยแต่ทางนี้มืดตึ๊ดเลย ต้องหาทานเนาะ
เอ้า มันเปิดติดไหมนะ
เอ้ย
Damn, this water is disgusting.
โอเคใช้ได้อยู่ไฟฉาย
โอเค
โอเค
เดี๋ยว
อันนี้ต้องอันนี้ต้องส่อง ไฟให้สินะ
How the hell did you end up there?
I just slid down a bit to the left.
What? It was all dark.
ต้องส่องไฟให้เพื่อให้ เดินสินะ
That's why we needed some light, Leo.
Oh, god damn it. This water smells like shit. Ah!
เฮ้ยมันบังมัน
Well, it is shit.
กินเหมือนขี้เลย
ต้องส่องตรงไหนวะถึงจะเห็น ทั้งหมด
Funny now?
No, I'm just stating facts. You're wading in actual
ต้องไปทางไหนอะ
โอ้โหท่อมันท่อระบายน้ำ
shit.
เสีย
Fuck you, man.
เฮ้ย มันเห็นอะไร
นั่นไงนั่นไงเหมือนมีไอ้นั่น อะไรสักอย่าง ปิดท่อระบายเหรอ
อ๋อตอนแรกมันทำไม่ได้เพราะมันมองไม่เห็น
ใช่
เอาหมุนทางนี้เหี้ย
ควงจอย
Hey, the water's being drained. See if you can find an opening.
เราก็ต้องมุดท่อเหรอ
น่าจะใช่หรือเปล่า
อืม
โอเคไม่น่าไม่น่าจะต้องส่องแล้วปะ
Hey, Vincent! I need some light over here as well.
อ๋อต้องลงไปส่องสินะต้องลงไปส่องโอเค
สองใบให้กูหน่อย
ต้องเดินอ้อมมาส่อง ตรงนี้ นี่ไงเห็นยัง
Another valve over here, Leo.
อ่า ก็มองเห็นอยู่ดิไม่ใช่หรอ คือใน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 เรื่อง น่าจะมองไม่เห็น
Looks like that one stopped the water flow.
มีที่ไหนอีกไหม
แล้วก็น้ำตรงนี้ก็จะลดลง เราก็ไปทางนี้ แตะต๊อกแตะ อุ้ยสว่าง
ตรงนั้นสว่าง
จวดๆเลย
Vincent, hand me the flashlight.
โอเคยื่นแฟลยื่น
หัวฉายมา
flashlight ให้ เอาละ
โหลดผีปะเนี่ยมีผีปะเนี่ย
ตรงนี้เหมือนจะเข้าไปได้
อุ้ย ชิบหายละ
อะไรอ่ะ
มือไปโดนท่อนี้
อันนี้ล็อก มาต้องมาเปิดตรงนี้ให้หรือเปล่า เนี่ยงัดหาอะไรมางัด
Shit. This should work.
ก้อนหิน
<laughs> ก้อนหินด้วยนะ
นี่ไง นี่แน่ นี่แน่
โอเค เยี่ยมเลย ตรงนี้มืด
งั้นเดี๋ยวเดินตามให้ เราต้องไปทางไหนวะ ทางนี้เราทางทางที่มาไม่ใช่เหรอวะ
นั่นน่ะสิ
หรือไม่ใช่วะ
ไม่รู้อ่ะ นี่ไงก็ตรงงัดตรงแตกตรงนี้ไงใช่ไหม อีกถ้าอีกฝั่งล่ะมีอะไรไหมลองส่องดิ
ไม่ ทางตัน
ตัน เราผ่านไปไม่ได้สินะตรงเนี้ยใช่ไหม
เฮ้ยนี่ไงนี่นี่เอ๊ะ เดี๋ยววะอันนี้ก็ทางที่มานี่วะ แล้วก็ขวาอ๋อ
เออนั้นน่าจะน่าจะใช่ ละทางนั้น
It's locked.
ล็อก
Vincent, help me.
ฮะ กระทืบเหรอ คนละฝั่งเหรอ
กระตืบ ต้องนับปะเนี่ย
ต้องพร้อมกันสินะ ใช่ไหม
อ่ะ นับเลย
หนึ่งสอง
โอเค
โอเค
โห หนังผีปะเนี่ย
ทีมเวิร์กว่ะ
Let's just hope there are no rats down here.
Probably is.
Yeah, like I said, let's hope there aren't.
ต้องมีหนูแน่
You're not scared of rats, are you?
Me? I'm not scared. It's just that,
มันกลัวหนูเหรอ
you know, whatever.
ๆกลัวหนูเหรอ่ะวินเซนต์
กูเนี่ยนะกลัวบ้าหรือเปล่า
Disgusting.
Right.
ลีลีโอกลัวหนูกลัวเข็มว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงเป็นโจรได้ไงเนี่ย
โคตรปั่นเลย
เออทางนี้ทางตัน
เอ้ยมืดว่ะดีมองอะไรไม่เห็นเลย
ตามไฟมาตามไฟมา
โอเคได้เลย
นี่ก็ตันว่ะ
ตัน ต้องต้องหาทางสินะ
เอ่อ อันนี้คือมันเชื่อมกันปะ อันนี้ไปหมดแล้วเนาะ อันนี้
ต้องสำรวจให้หมดสินะ อันนี้คือทางที่เรามา
เอ่อ
ต้องส่องให้ทั่วป่ะสิ
เรามาจากประตูนี้ใช่ไหม
อ่ะฮะ
เออทางตรงเราไปแล้ว ทางซ้ายก็ตัน ทางขวาก็ไม่มีเหี้ยอะไร กูต้องไปทางไหนล่ะ เอ่อ
ลองส่อง ข้างในได้ปะ
ในไหนวะ นี่ก็ตันนะ
อ้าว อีกฝั่งล่ะ
จอยแล้วเวียนหัวโว้ย
หลงที่หลงทาง
ใช่ไหมเนี่ย ถูกทางไหมเนี่ย ถูกทาง
ทางเดิมหรือเปล่าที่มีแสงไฟอ่ะ นี่รออยู่อีกฝั่งอะ
อ่ะ
ลองส่อง เงามันบังหรือเปล่าวะอันนี้คืออะไรอ่ะตรงเนี้ย
เฮ้ยทางนี้มายังวะ มาแล้วนี่
ชิบหายละ มันมืดด้วยดิประเด็น แล้วทางนี้คืออะไรอ่ะมันมีแสงไฟอ่อนๆนะทางเนี้ย
มันไปไม่ได้อ่ะ
เอา
มันตันอ่ะมันติด ติด ขี้ขยะ
เอาซะงั้น
ออกมาก่อน
เดินเดินอ้อมกลับไปก่อนไหม เผื่อมีอะไรให้ต้องหยิบมา
งั้นออกมาก่อน
ทางไหนวะ ชิบหายละ งงโอเค กลับไปก่อน เผื่อมีอะไรให้ต้องหยิบเอ้ยแล้วทางนี้ล่ะมายัง
อันนี้ก็ทางที่เรามาไม่ใช่เหรอ
ได้หรอ
ใช่ปะวะ เฮ้ย ไปไม่คุ้นเลยวะ
มีอะไรให้หยิบปะ
เนี่ยทางท่อแตกเนี่ย
เอ้า
ชิบหายละ
<laughs> โอ้แล้ว flashlight ก็มีอันเดียวด้วยนะประเด็น หาช่วยกันก็ไม่ได้
หรือว่าทางประตู มาถูกว่ามาถูกว่า หรือมันต้องมาทางประตูที่ออกมาแต่ต้องหยิบอะไรก่อนปะวะ
เออน่าต้องมีอะไรให้หยิบก่อน น่าต้องมีอะไรให้ทำก่อนอะ
เฮ้ยทางนี้มันไปได้อีกนี่หว่า
เออไปได้ไหมลองไป
เอาไอ้เหี้ยตัน
<laughs> เอา ลีโอเราต้องเร่งมือนะเดี๋ยวมันจะเช้าแล้วนะ
เออผมไม่รู้ทางอ่ะ
ผู้คุมจะมา
ผมไม่ใช่นักเขียนแผนแผนผังที่เนี่ย ไอ้เวรเอ้ย
มันน่าจะต้องเข้าไปมืดๆนั่นแหละมันต้องส่องเจออะไรสักอย่างก่อนอ่ะเหมือนเหมือนที่เราเหมือนที่เราส่องดูไอ้นั่นน่ะตี ส่องดูหมุนไอ้นั่นน่ะมันต้องมีคนนึงส่องแล้วคนนึงส่องแล้วก็คนนึง หมุนอะไรอย่างเงี้ย
อ่างั้นเลือก
แบบนั้น
ประตูซ้ายหรือขวา ซ้ายก่อนแล้วกัน
แบบว่าแบบว่าถ้าถ้าไม่ส่องเราก็จะกดไม่ได้อะไรเงี้ยต้องงั้นแบบนั้นแน่เลย ซ้ายหรือขวา
อ่าโอเคทางซ้ายตัน อันนี้คือทางเดียวกันปะวะเอาดูทางนี้เนี่ย อันนี้อันนี้คือทางที่เรามาปะ
ใช่ ที่มีแสงไฟอ่ะคือทางที่เรามา
ส่องดูผู้สาวอาบน้ำ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ลองลองตรงมันหน่อยลองตามไฟมันนะ
โอเค นี่เหรอ
เรามาย่างทางเนี้ย
เหมือนจะมาแล้วนะ
Shit.
เนี่ย
ใช่เหรอเฮ้ยใช่แล้ว
Guard, up there.
ข้างบน ต้องบูทกันขึ้นไปเหรอ
มีกาดอะดิเสียงเดินแท้แท้ นี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ทำอะไรได้วะตรงเนี้ย เสียงดังหรือเปล่า
โอเคครับตีน
อืม
เข็มขัดที่แบบเงาวับเลย
This way.
ทางนี้
โอ้โห
Fuck.
ไอทางที่ตอน ลง
It's too
โอ้โห
มาตอนแรก
high, man.
สูงเป็นบ้าเลยอะ
And nothing to climb on either.
ไม่มีอะไรปีนขึ้นไปได้
Here, give me your arm.
เอา
What for?
แขนมา นี่
Because I've got an idea. Turn your back against mine.
ทำไรวะ โอ้เอาหลังชนกันเห
Are you kidding me?
รอมึงล้อ
Just remember to push against my back.
กูเล่นปะเนี่ย
It's never gonna work.
เอาจริง
Relax.
มันเป็นนาย ธนาคารจริงวะ
It's too high, man.
I used to do this as a kid all the time.
มันสูงเป็นบ้าเลยนะ
You're nuts.
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเอ้ยอุ้ยกดผิด
อุ้ย
Easy now.
ว่ะสิ
It'll be much quicker if we go together at the same time.
เฮ้ย ไอ้เหี้ย มันมันต้องมัน ต้องตรงจังหวะ
Hey, take it easy, man.
เออ
อุ้ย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  เฮ้ยกดยังไงวะ
กด E
โอเค มันมันต้องสลับกันหรือเปล่าสิ โอเคเอาชิบหาย โอเค โอเค
เอ้ยเฮ้ย
ซีต้องฝั่งซีว่ะเออต้องฝั่งซี
งั้นสลับกัน
เฮ้ยมีผู้คุมผู้คุมเดินผ่าน
งั้น งั้นสลับกัน
โอเคสลับกัน ไอ้เหี้ยโคตรสามัคคีเลย อ้าคนผิดเดี๋ยวรอกัน โอ้โหเหลือไกลไหมเนี่ย
อะสั้นหมดแล้ว
โอเค โอ้โหดูเหนื่อยดูเหนื่อยเลยอะ ทำแบบเนี้ย มึงก็คิดได้เนาะ
มันธนานายธนาคารจริงไหมเนี่ย
มันปล้นธนาคารตัวเองหรือเปล่า
เออ ทำไมมันรู้วิธีอย่างนี้ด้วยวะ
อ้าวกดผิด โอเคได้ละ
โคตรสูงเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหสูงมาก <laughs> โอ้โหสูงมาก ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมันกดไม่โดนวะ ไม่แม่นเลยวะจังหวะ เล่นออดิชั่นไม่ได้นะอย่างเงี้ย จังหวะแม่นเนี่ย
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว อุ้ยมันนึงนึง
เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว สีมาโอเค สี
หรือมันควรกดพร้อมกันวะ อุ้ย
สี
ไป
สีต้องกดก่อน
ไป ไป
ถึง
ปวดน้องแทนเลยเออ
เออ โอเค โคตรแข็งแรงนะถ้าใช้วิธีนี้อ่ะ
<sighs>
ต้องแข็งแรงขนาดไหนวะ
เอาละ ลีโอถามแน่
At last.
Afraid of heights?
สุดท้ายละ
Something like that.
จะขึ้นไม่ ได้
Are you fucking serious?
กลัวความสูงด้วยเหรอ
A wrench would be nice.
ๆกลัวทุกอย่างเลย
There's only one place you can get that, the workshop.
Yeah.
Damn it.
สูงจริง
I guess it's the same way down, right?
Yeah.
ไม่มีทางที่กลับลงไป ละ
No childhood tricks up your sleeve?
Afraid not.
Shit.
ขึ้นมาขนาดนี้